โอเค Good morning ค่ะ student
Good morning, teacher.
โอเคนะคะ topic วันนี้คือค่ากลางของข้อมูลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าค่ากลางของข้อมูลคืออะไร เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์ที่เตรียมมาวันนี้มีอยู่ 5 คำศัพท์ Number one อันนี้อ่านว่าอะไรลูก
Mean.
Mean spell mean.
MEAN mean ค่าเฉลี่ย
Number two.
Median.
Median. Spell median.
MEDIAN median มัธยฐาน
Number three.
Mode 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 ฐานนิยม
Number four.
Sum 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 ผลรวม
Number five.
Data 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 ข้อมูล
โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าค่ากลางของข้อมูลคืออะไรนะคะ ค่ากลางของข้อมูลเป็นตัวแทนและอธิบายลักษณะของข้อมูลแต่ละชุดนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ประเภทหลักนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง Number one คือค่าเฉลี่ย Number two คือมัธยฐาน Number three คือฐานนิยมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะทีนี้ดู number one ก่อนคือค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยเขาบอกว่ามันหาได้จากผลรวมของข้อมูล หารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราพบในชีวิตประจำวันของเราของค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยที่เราพบในชีวิตประจำวันของเรา ยกตัวอย่างสถานการณ์เชื่อว่าทุกคนเคยไปเที่ยวถูกต้องไหมคะทีนี้ครูจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาหนึ่งสถานการณ์ โดยให้นักเรียนห้องนี้5 คน 5 คนเยอะไป ขอสัก3 คน 3 คนนัดกันไปเที่ยวกลุ่ม มีครีม มีฟาง มีองุ่น 3 คนนี้จะนัดกันไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งสมมุติว่าไปเที่ยวทะเลจะไปเที่ยวทะเลนะคะ ทีนี้แน่นอนว่าไปเที่ยวจะต้องมีอะไร
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย โดยแต่ละคนจะสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อน ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างหนึ่งคือค่าที่พัก 2คือ ค่ารถ3คือ ค่าอาหารถูกไหม เอาค่าที่พักก่อนทีมจะเป็นคนจ่ายค่าที่พัก ทีมจะจ่ายค่าที่พักเดี๋ยวขอยกตัวอย่างตรงนี้นะคะ ทีมจ่ายค่าที่พัก ไป 1,500 บาท นะต่อไปฟาง จ่ายเมื่อกี้ฟางจ่ายอะไร ยังใช่ไหมฟางจ่ายสมมติว่าฟางจ่ายค่ารถ ฟางจ่ายค่ารถเท่าไหร่ จากปราจีนไปชล เอาสักเท่าไหร่ดี800แล้วกันค่าน้ำมันค่ารถ800ฟางจ่ายค่ารถ800ต่อไปองุ่น จ่ายค่าอาหารเท่าไหร่ดี
2,000
2,000ได้ องุ่นจ่ายค่าอาหาร 2,000 นี่คือการที่หนูไปเที่ยวทะเลนะคะไปเที่ยวทะเลมีค่าที่พัก ค่ารถและก็ค่าอาหารถูกไหมทีนี้หนูไปเที่ยวกลับมาแล้วหนูจะมา สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วจะมาดูว่าแต่ละคนจะได้จ่ายคนละเท่าไหร่ เวลาหาหนูต้องเอาข้อมูลทั้งหมดทั้ง3ตัวนี้บวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลเหมือนนี้เห็นไหมผลรวมของข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูล ข้อมูลของเรามันมี 1,500 800 แล้วก็ 2,000 เอา3ตัวนี้บวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะก็จะเป็นเท่าไหร่ เขียนตรงนี้นะ 1,500 บวกกับ 800 บวกกับ 2,000 หารด้วยจำนวนข้อมูลมีกี่ตัว มีกี่คนนี่จำนวนข้อมูล
3
3 คนหนูก็ต้องหาร 3 แบบนี้ นะคะบวกกันสิ 1,500 บวก 800 เป็นเท่าไหร่
4,300
เป็นเท่าไหร่ 1,500 บวก 800 เป็น
2,300
2,300 2,300 บวก 2,000 เป็น
4,300
ก็ได้เป็น 4,300 แล้วหนูก็ต้องหาร 3 อันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยที่แต่ละคนจะต้องจ่ายนะคะจะต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ 4,300 หาร 3 คิดสิ 4,300 หาร 3 ได้เท่าไหร่ ตั้งก็ได้ตั้งหารขออนุญาตตั้งหารตรงไหนดีตรงนี้ละกัน 4,300 หาร 3 3 คูณอะไรได้ 4
1,000
1 3 1 3 ลบกันเหลือ 1ดึง3ลงมา3คูณอะไรได้13
3 4 12
3คูณ4มันไม่ได้ถูกไหมมันใกล้เคียง3คูณ4เป็น12ลบกันเหลือ
1
1ดึง0ลงมา3คูณอะไรได้10
3 3 9
3 3 9ลบกันเหลือ
1
1ดึง0ลงมาก็ยังเหมือนเดิมถูกต้องไหมตรงนี้ก็จะเป็น9ขออนุญาตลบคำศัพท์นะคะลบคำศัพท์ก่อน ทีนี้3คูณ3ได้9ลบกันเหลือ1ถูกไหมแล้วหนูก็ใส่จุดแล้วเติม0ก็ยังคงเดิม3คูณ3เป็น9ก็ตรงนี้ก็เป็นลบกันเหลือ1เติม0มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมไปเรื่อยๆเลยสรุปแล้วมันก็ได้ประมาณ 1,433.33 ตรงนี้จะเป็น 1,433.33 อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่แต่ละคนจะต้องจ่ายนะคะ อย่างเช่นฟางไปเที่ยวครั้งนี้ฟางจะต้องจ่าย 1,433.33 กิมก็ต้องจ่าย 1,433.33 องุ่นก็ต้องจ่าย 1,433.33 นี่คือค่าเฉลี่ยนะคะหรืออาจจะเป็นข้อมูลอย่างเช่นครูมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งครูมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งสมมติเป็น5 7 8 4 3 2 อย่างเงี้ยครูมีข้อมูลอยู่หนึ่งชุดจงหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ถ้าโจทย์บอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ซึ่งข้อมูลชุดนี้มี5 7 8 4 3 2หนูก็ต้องเอาทุกตัวมันมาทำอะไรกัน
บวก
บวกกันถูกไหมแล้วหารด้วยอะไรเอาทุกตัวบวกกันแล้วหารด้วย
หก หก
6 6มาจากไหนคะ
มาจากจำนวนตัว
6มาจากจำนวนข้อมูลหนูก็เอาทุกตัวบวกกัน5บวก7บวก8บวก4บวก3และบวก2หารด้วย6ที่หาร6เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่6ตัวถูกไหมคะ1 2 3 4 5 6มี6ตัวจากนั้นก็บวก5บวก7เป็น
12
12 12บวก8
20
20 20บวก4
24
24 24บวก3
27
27 27บวก2
29
29จากนั้นมันก็จะได้เป็น29หาร6ถูกไหมอย่างเงี้ย29หาร6ได้เท่าไหร่ 29 หาร 6 ประมาณเท่าไหร่ ตั้งหารค่ะ 29 หาร 6 6 คูณ 4 ได้ 24 ลบกันเหลือ
ห้า
5 ใส่จุดแล้วเติม
ศูนย์
0 6 คูณอะไรได้ 50
6 8 48
6 8 48 ลบกันเหลือ
สอง
2 เติม 0 ไป 6 คูณอะไรได้ 20
6 3 18
6 3 18 มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหม ตัวนี้ก็เป็น 3 อีก ทีนี้ครูจะตอบเป็นประมาณ ก็จะได้ประมาณ 4.83 แบบนี้ โอเคไหม หรือถ้าในกรณีที่มันไม่ใช่จุดทศนิยม เอาเป็นจำนวนเต็มบ้าง สมมติ ครูมี 5 5 5 5 5 5 หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ จงหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ 5 5 5 5 5 5 มี 5 กี่ตัว
หกตัว
6 ตัว ถูกต้องไหมคะ หนูก็เอา 5 ทั้ง 6 ตัวเนี่ยมันมาทำอะไรกัน
บวก
บวก 5 บวก 5 เป็น
10
10 10 บวก 5 เป็น
15
15 15 บวก 5
20
20 20 บวก 5
25
25 25 บวก 5
30
30 มันก็ได้เป็น 30 หารอะไร
หก
6 เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ 6 ตัวถูกไหม 20 เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษค่ะ 30 หาร 6 มีเท่าไหร่
ห้า
30 หาร 6 ได้
ห้า
5 เพราะนั้นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้คือ 5 โอเคไหม โอเค ค่าเฉลี่ยจบไปแล้ว ต่อไปดูอันที่ 2 มัธยฐานนะคะ มัธยฐานจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 คือจำนวนคี่ กรณีที่ 2 คือจำนวนคู่ 2 กรณีนี้ต่างกันนิดเดียว คิดต่างกันนิดเดียวไม่ได้ยากนะคะ อันดับแรกมัธยฐานหนูจะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก็ได้ คำตอบเหมือนกัน นะคะ ทีนี้มาดู กรณีที่ 1 คือจำนวนคี่ สิ่งที่หนูต้องทำแรกคือเรียงลำดับก่อน จากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย แล้วหนูก็มาดูว่าค่าที่อยู่ตรงกลาง คืออะไร นั่นก็เป็นคำตอบของมัธยฐาน นะคะ ดูอันแรกครูจะหาจำนวนคี่ก่อนนะครูมีเลข 4 3 6 7 8 อันนี้นะ 4 3 6 7 8 ครูมีข้อมูลอยู่ 5 ตัว ซึ่ง 5 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
ขี้
5 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ
ขี้
คี่ มีข้อมูลอยู่ 5 ตัวนี่คือข้อมูลจำนวนคี่นะคะ ครูจะหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ โดยการเรียงลำดับจาก น้อยไปมาก ครูจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะเป็น 3 4 6 7 8 ถูกไหม จากน้อยไปมากถูกไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่ามัธยฐานจะเป็นค่าที่อยู่ตรงกลาง ค่าที่อยู่ตรงกลาง เวลาหนูดู หนูก็ตัดก็ได้ ถ้าเอาง่ายๆหนูตัดนะคะ ตัดหน้า ตัดหลัง ตัดหน้า ตัดหลัง ตัวตรงกลางคือเลข
หก
6 เพราะนั้นเลข 6 คือ มัธยฐาน นะคะ หรืออันนี้คือเรียงจากน้อยไปมากถูกไหม เดี๋ยวเราลองดูเรียงจากมากไปน้อย ดูซิว่าคำตอบจะเหมือนกันไหม เรียงจากมากไปน้อยก็จะเป็น 8 7 6 4 3 ถูกไหม เรียงจากมากไปน้อย ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิม ตัดหน้า ตัดหลัง ตัดหน้า ตัดหลัง คำตอบคือ 6 เหมือนกันไหมคะ คำตอบเหมือนกัน ไม่ว่าจะเรียงจากมากไปน้อย หรือเรียงจากน้อยไปมาก สุดท้ายแล้วคำตอบเหมือนกัน นะคะ อันนี้คือกรณีที่เป็นจำนวนคี่ ต่อไปเรามาดูจำนวนคู่บ้าง ดู จำนวนคู่หามัธยฐานของข้อมูลที่เป็นจำนวนคู่ ยกตัวอย่างตัวเลข ชอบเลขอะไร ชอบเลขอะไร ยกตัวอย่างมา thank you ชอบเลขอะไรครับ 4 thank you ชอบเลข 4 พิมพ์
6ครับ
6 เชฟ 8 แชมป์
9
9 บิว 7 9 ชอบเลขอะไรครับ
5
5 จริงๆแล้วตัวเลขหนูซ้ำกันได้นะคะ บางคนอาจจะชอบเลข 9 เหมือนเพื่อนอย่างเงี้ย ซ้ำกันได้นะ คิม ชอบเลขอะไร
หนึ่งค่ะ
1 ทับทิมชอบเลขอะไรคะ
เก้าค่ะ
9 โอเค นี่เป็นจำนวนคู่หรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เป็นจำนวนคู่แล้ว 8 คืออะไร 8 คือ 8 เพราะนั้น 8 คือจำนวนคู่หรือจำนวนคี่
คู่
คู่ ทีนี้มาดู เราจะเรียงลำดับจาก น้อยไปมากก่อน เรียงลำดับจากน้อยไปมาก ก็จะเป็นอะไรคะ 1 4 5 6
6 7
7
8
8
9
9 และก็9ถูกไหม เมื่อเราเรียงลำดับเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันคือผลรวมของข้อมูลตรงกลางแล้วหาร2เอาผลรวมตรงกลางของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางบวกกันแล้วหาร2เวลาหนูดูอยากรู้ว่าอันไหนคือตรงกลางหนูไล่เหมือนเดิมไล่หน้าไล่หลังไล่หน้าหลังหน้าหลังไล่ไปจนกว่ามันจะเหลือ2ตัวสุดท้าย เห็นไหมไล่ไปจนกว่ามันจะเหลือ2ตัวสุดท้าย ก็คือ6กับ7พอหนูได้2ตัวสุดท้ายแล้วหนูเอามาบวกกัน แล้วหารด้วย2เอา2ตัวตรงกลางบวกกันแล้วหาร2มันก็จะเป็นอะไรคะ6 6บวกกับ7หาร2ถูกไหมจากตรงนี้ ผลรวมของข้อมูลตรงกลางหาร2ถูกต้องไหมคะก็เป็น6บวก7แล้วหารด้วย
2
2 6บวก7เป็นเท่าไหร่
13
13เดี๋ยวสุ่มถามทีละคนนะก็จะเป็น13ส่วนด้วย2 13ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งของ13คือเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ13คือ
6.5
6.5 เพราะฉะนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือ 6.5 นะคะอันนี้เราเรียงจากน้อยไปมากถูกไหมเดี๋ยวเราจะลองไปดูจากมากไปน้อยอยากรู้ว่าคำตอบจะเหมือนกันไหม นะคะ เรียงจากมากไปน้อยก็จะเป็น อะไรคะ
9 9
9 9 8 7 6
8 7 6 5
5
4
4 1เรียงเสร็จแล้วจากนั้นหา2ตัวตรงกลาง หา2ตัวตรงกลางไล่ อึ๊บ อึ๊บ ไล่ไป เรื่อยๆจนเหลือ2ตัวสุดท้าย ไล่ไปเหลือ2ตัวสุดท้ายคือ7กับ6ถูกต้องไหม7บวก6เป็น
13
13ก็จะเป็น13 13ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยอะไรจากสูตรตรงนั้นส่วนด้วยอะไรส่วน2 13ส่วน2ครึ่งหนึ่งของ13คือ
6.5
6.5 6.5 เท่ากันไหม เท่ากันไม่ว่าหนูจะเรียงจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากสุดท้ายแล้วคำตอบมันก็เท่ากัน นะคะ โอเค มาตรฐานจบไปแล้วต่อไปฐานนิยม ทีนี้ดูฐานนิยมนะคะฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดแต่ทีนี้ ฐานนิยมจะมีได้แค่2ค่าเท่านั้น นะคะ จะมีได้แค่2ค่าเท่านั้น ถ้าฐานนิยมมี3ค่า เราจะต้องตอบว่าไม่พิจารณาหาฐานนิยม นะคะ ตัวอย่างเช่น ดูนี้ก่อน ตัวเลขเอาเลขอะไรดี ชอบเลขอะไรบ้าง ครูยกตัวอย่างเลยนะ 4 5 6 6 4 3 3 1 2ถ้าโจทย์บอกว่าจงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ นะ หนูก็ดูครูบอกว่าฐานนิยมจะมีได้แค่สูงสุดแค่2ค่าเท่านั้น จะมีได้แค่2ตัวเท่านั้นนะคะ จะมี3ตัวไม่ได้ นะคะ ในแต่ละชุด ทีนี้ดู มันมีเลขอะไรบ้าง มันมีเลข1ถูกไหม เลข1เลข2เลข3เลข4และ5และ6ทีนี้มาดู นะคะ เลข1เรามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
1มี1ตัว เลข2มีกี่ตัว
หนึ่งตัว
1ตัว เลข3มีกี่ตัว
สองตัว
2ตัว เลข4มีกี่ตัว
สองตัว
2ตัว เลข5มีกี่ตัว
หนึ่ง
1ตัว เลข6มีกี่ตัว
สองตัว
2ตัว ทีนี้ให้หนูดู อันไหนที่มีความถี่สูงสุด หรืออันไหนที่มันซ้ำกันมากที่สุด มันมีอะไรบ้างที่มันซ้ำกัน
สามสี่หก
มี 3มี4และมี6ซึ่งมันจะมี3มี4มี6แต่ครูบอกว่าฐานนิยมจะมีได้แค่2ค่าเท่านั้น ถูกไหม มี2ค่าหรือมี2ตัวเท่านั้น แต่เนี่ยมันมี3ค่า มี3มี4มี6อย่างเงี้ย ถ้ามันมี3ตัว เราจะต้องตอบว่าไม่พิจารณาหาฐานนิยม นะคะ ไม่พิจารณาหาฐานนิยม โอเคไหม ทีนี้ ลองดูสมมติครูเพิ่มเข้าไป จากข้อมูลชุดนี้แหละ เพิ่มเลข เอาเป็นเลข 6 เป็นเลข 2เลข3เอาแค่นี้ เลขนี้ดูซิว่าเลข1มีกี่ตัวคะ
หนึ่งตัว
1มี1ตัว เลข2มีกี่ตัว
สองตัว
2ตัว เลข3
สามตัว
3 ตัว เลข4
สองตัว
2เลข5 1 เลข6 3ทีนี้ดูซิเลขอะไรที่ซ้ำกันมากที่สุด
หนึ่งตัว สามตัว ส
มี3 มี3กับ6ถูกไหม เลข3มี3ตัว เลข6มี3ตัว ซึ่งมันซ้ำกันมากที่สุดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีแค่2ค่าคือ3กับ6หนูก็ตอบฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ3และ6แค่นั้นเอง ถ้ามันมีตัวเดียวสมมติเลข6มี1ตัว6มาเพิ่มอีก1แสดงว่า6จะมีกี่ตัวคะ
สี่
6จะกลายเป็น4ถูกไหม6จะกลายเป็น4ตัว เพราะฉะนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ6ก็6ตัวเดียวตอบฐานนิยมโอเคไหมคะ จากนั้น สิ่งที่เราพบในชีวิตประจำวันฐานนิยมนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้กับการนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ รู้จักข้อมูลเชิงคุณภาพไหม ก็คือ ยี่ห้อรถ ยี่ห้อโทรศัพท์รุ่นอะไรอะไรที่มันไม่มีค่าอันนี้คือคุณภาพ นะคะ โอเคไหม มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะให้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะโอเค Open your exercise page 25 ค่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 เปิดเลย เดี๋ยวจะให้ลองทำนะคะ ทุกคนลงมือทำได้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนยกมือถามได้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปหาโอเคไหมคะ ลองทำ โอเคทุกคนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะสำหรับวันนี้ มีไหมลูก ไม่มีนะแน่ใจนะ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ค่ะเจอกันคาบหน้าค่ะ
Everyone say thank you, teacher.
Thank you, teacher.